สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิมาเปิดของขวัญวันนี้ ของขวัญวันเกิดบ่ฮู้ว่าชื่อหยัง ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อครับ กำลังจะเปิดของขวัญพี่อ้วนให้มา ของขวัญวันเกิดหนูเองค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันเลยเนาะ โอ้ แอม คืออะไรวะ มาเบิ่งกันเลยท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โอ้ ขาดไปละ อ่ะ มันขึ้นติดดีกันเนาะ จ้า มาเบิ่งกันเลย ห่อบักคักเลย อะไรเนาะนี่ คืออะไรวะ แปมแปม แปมพี่แดมแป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 ม มันคืออะไรอะท่านผู้ชม มาเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ มันคืออิหยัง ไปกับบ่ฮู้คือกัน บ่ทันได้แกะ แกะ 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 แรน เอา หยังเนาะ โอ้โห อ้าย โอ้ย แปมแปม เทนเทนเทน คืออะไร เชือกจ้าท่านผู้ชม เชือกค่ะ แน่ๆ อันนี้คือของขวัญพี่อ้วนให้มาค่ะ ตื่นตื่น ของขวัญ เฟบ สวยอะ สวยอยู่ ว้า คักเว้ย คือสิเนาะ ปั๊บ ชื่อสมคนค่ะ คนก็ใหญ่ เชือกก็ใหญ่คัก กระเด็น ชื่อ นี่ก็คือรีวิวของขวัญวันเกิดเจ้าของครับ อันนี้คือพี่ของเจ้ให้เป็นของขวัญจ้าวันเกิด ชึบ สวยไหม สวยนะ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สแต็กแดกตับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย